กระทรวงศึกษาธิการได้มอบหมายให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานดำเนินโครงการขับเคลื่อนนโยบายการแก้ไขปัญหาเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคันให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำร่องดำเนินการ เจ็ด จังหวัด และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขยายพื้นที่ดำเนินการเป็น สิบสาม จังหวัดครอบคลุม สี่ ภูมิภาค จนเกิดเป็นนโยบาย Thailand Zero Dropout โดยกระทรวงศึกษาธิการได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือมาตรการขับเคลื่อนประเทศไทยเพื่อแก้ปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาให้กลายเป็นศูนย์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกับ สิบ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และดำเนินการพัฒนาโมเดลนำร่อง ยี่สิบห้า จังหวัด อาทิเช่น บุรีรัมย์โมเดล ต้นแบบด้านการค้นหาและรายงานผลการสำรวจครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกเขตพื้นที่ ราชบุรีโมเดล ต้นแบบเรื่องการจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่นด้วย หนึ่ง โรงเรียน สาม รูปแบบ และนครพนมโมเดล ต้นแบบเรื่องการศึกษาไร้รอยต่อ และการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่ด้วยตำบลโมเดลต้นแบบ ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระทรวงศึกษาธิการ โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ต่อยอดต้นทุนการดำเนินงานเดิม พัฒนาเป็นโครงการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง OBEC Zero Dropout ขยายผลดำเนินการครบทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้พัฒนาระบบแอปพลิเคชัน OBEC Zero Dropout เพื่อคืนข้อมูลรายชื่อเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน เป็นรายบุคคลไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สองร้อยสี่สิบห้า เขตทั่วประเทศ ในการสำรวจติดตามเด็กที่หลุดออกไปจากระบบการศึกษาทุกวันพุธ ท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ประชุมคณะผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการเพื่อติดตามและส่งกำลังใจ อีกทั้งทุกวันอังคารว่าที่ร้อยตรีดรธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประชุมกับคณะผู้บริหารสพฐและผู้อำนวยการเขตตรวจราชการเพื่อติดตามทำให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สองร้อยสี่สิบห้า เขต มีกำลังใจในการดำเนินงานด้วยระยะเวลาไม่ถึง สอง เดือน ในการติดตามค้นหาเด็กตกหล่นจำนวน หกแสนหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบห้า คน และเด็กออกกลางคันจำนวน หนึ่งแสนหกพันเก้าร้อยหกสิบหก คน ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอประกาศว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน สองร้อยสี่สิบห้า เขต สามารถค้นหาเด็กที่อยู่นอกระบบการศึกษาได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงเกิดงานวันนี้ขึ้นมา เพื่อมอบเกียรติบัตรให้กับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขตจำนวน สองร้อยสี่สิบห้า เขต และผู้อำนวยการเขตตรวจราชการดีเด่นด้านการบริหารจัดการจำนวน สิบแปด เขตตรวจราชการ กับผมขอกราบเรียนเชิญท่านว่าที่ร้อยตรีดรธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กรุณามอบเกียรติบัตรและให้กำลังใจกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและเขตตรวจราชการพร้อมมอบนโยบายในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ